ดีค่ะ วันนี้แนนมาแกล้งกะเพรานะคะ ใครที่ปลูกกะเพราแล้วกะเพราไม่แตกพุ่มนะคะ แนะนำเลยนะคะ นี่กะเพราตัวนี้แนนปลูกลงในกระถางสิบนิ้วนะคะ มีสองแบบก็คือกระเพราขาวแล้วก็กระเพราแดงนะ ลักษณะของกระเพราแดงนะที่เราสังเกตได้ง่ายๆก็คือก้านเขาจะเป็นสีแดงนะคะ แดงม่วงนะคะ ส่วนใบจะออกเขียวค่ะ ก้านใบนะคะ หรือว่าเส้นของใบก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ทุกคน ใครที่ชื่นชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่กระเพราของเรานะคะ ออกดอกแบบนี้ทุกคนอย่าปล่อยไว้นะคะ ถ้าเราปล่อยให้กระเพราของเราออกดอกจนแก่นะคะ ต้นของเขาจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็แห้งตายนะคะ ดังนั้นเพื่อให้กระเพราของเราสวยๆนะคะ สิ่งที่ทำก็คือนี่เลยค่ะทุกคน แนนจะเด็ดยอดกระเพราออกนะคะ เด็ดออกไปเลย หรือจะใช้กรรไกรตัดเล็มเหมือนไม้ประดับก็ได้นะคะ ทำแบบนั้นก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ตัดให้อยู่ในระดับเดียวกัน เวลาที่เขาแตกยอดใหม่ เขาก็จะสวยออกมานะคะ แล้วก็มีกิ่งก้านต้นแข็งแรงนะคะ วิธีการทำแบบนี้จะทำให้ต้นของเขาแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ทุกคน เด็ดออกไปเลยดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้แนนก็ตอนแรกแนนใช้กรรไกรนะคะ เวลาที่น้องเขาแตกออกมาเห็นไหมคะ ยอดเขาก็จะอยู่ในระดับเดียวกันเลย แต่นี่ใช้เด็ดเอานะคะ ใช้มือสัมผัสเราจะได้รู้ว่ายอดไหนตรงไหนอ่อนนะคะ ดอกอ่อนๆแบบนี้ทำกับข้าวได้นะทุกคนกินได้อร่อยนะคะ นี่เดี๋ยวแนนจะเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ทุกคน เมื่อทำการเด็ดใบหรือเด็ดยอดแบบนี้ออกแล้ว เราก็บำรุงด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะคะ สัปดาห์ละครั้งค่ะ เขาก็จะสวยๆ อันนี้แนนทำไว้สำหรับลูกค้านะคะ ตัวนี้ผักสวนครัวแนนก็ทำขายนะคะ เป็นพุ่มสวยแบบนี้ค่ะ พุ่มใหญ่มากนะทุกคน นี่กระถางสิบนิ้วทุกคนใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับสวนของแนนนะคะ จะส่วนใหญ่แล้วแนนจะลงต้นเคลไว้ในสวนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากมาเดินแวะชมเลือกต้นไม้ก็สามารถเข้ามาได้ที่สวนของแนนนะคะ สวยมากๆเลย